ประชารัฐแลนด์หรือ Metaverse คือการนำเทคโนโลยีโลกเสมือนผูกกับระบบโครงสร้างประเทศให้ไปข้างหน้า โดยใช้ประชาชนเป็นแกนหลัก และรัฐเป็นผู้สนับสนุน เราเล็งเห็นว่าหากโลกหมุนไวแต่รัฐเชื่องช้า ประชาชนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงมีมากพอที่จะขับเคลื่อน และเป็นกลไกในการขับเคลื่อนประเทศ เราเชื่อว่าเทคโนโลยีเว็บ สามจุดศูนย์ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำ ภาวะเศรษฐกิจ การเข้าไม่ถึงทรัพยากรที่เท่าเทียมกันของคนในชาติ การขาดการประสานล้อมรวม ของประชาชนรัฐบาลและเอกชน ซึ่งทางกลุ่มเห็นว่าเทคโนโลยีโลกเสมือนหรือจักรวาลนฤมิต Metaverse จะทำให้ความฝันของคนในชาติ ที่ต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำในทุกด้าน การกระจายอำนาจ กระจายรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจ พัฒนาอาชีพ และการศึกษาเป็นความจริง นอกจากนี้การทำงานของภาครัฐจะทันสมัย โปร่งใสและยึดโยงกับประชาชนมากยิ่งขึ้น ซึ่งประชารัฐแลนด์จะเป็นคำตอบของทุกอย่าง และเป็นทางออกของประเทศในภาวะนี้ครับ
โอเคค่ะอยากให้พูดถึงเรื่องของประชารัฐแลนด์ในวันนี้หน่อยค่ะวันนี้เราทำอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับจริงๆประชารัฐแลนด์นะครับเป็นโปรเจกต์ Metaverse นะครับที่ชื่อว่าประชารัฐนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเราทำโครงการประชารัฐแลนด์มาเนี่ย หลักๆเลยคืออยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการครอบครองโดยเฉพาะเรื่องของที่ดินเนี่ยบนโฉนดดิจิตอลเนี่ยอย่างเท่าเทียมกัน โครงการของเราเรามอบโฉนดที่ดินดิจิตอลครับคนละห้าสิบตารางวาฟรีเพียงแค่เข้าไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 นะครับประชารัฐแลนด์ ดอท คอม เพียงเท่านี้นะครับก็จะได้ที่ดินไปเลยนะครับแล้วก็ อยากเห็น เรื่องของการร่วมมือกันระหว่างประชาชนรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่ทำงานในสาย healthcare นะครับสายการศึกษาหรือแม้กระทั่งด้านสาธารณะอื่นๆเนี่ยเข้ามารวมมาอยู่กันนะครับด้วยกันที่ประชารัฐแลนด์ เพราะว่าอย่างของเราเองเราเป็น แพลตฟอร์มกลางเรียกอย่างนี้ดีกว่าโดยที่เราไม่ได้มีระบบ Ecosystem หรือเหรียญของเราเองสามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามา plug in แล้วก็มาต่อได้เลยครับ
ค่ะตรงจุดนี้นะคะในเรื่องของรายละเอียดโครงการอันนี้คือเราจะต้องมีการเร่งการแจก ที่ดินฟรีให้กับทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือที่ดินโฉนดตัวดิจิตอลของเราอะครับเอ่อจะออกมาเป็นในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที โดยจะมอบให้กับทุกคนเลย ปริมาณก็คือจำนวนห้าสิบตารางวาแบบไร้เงื่อนไขขอแค่คุณเนี่ยมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้เลยเราถามน้อยมากเพราะอยากให้คนเนี่ยลงทะเบียนด้วยความง่ายที่สุดเราไม่ถามที่อยู่นะครับถามแค่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพราะเราเดี๋ยวเราเมื่อได้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการส่งตัวโค้ดเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยกลับไปให้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับแต่ก็จะเป็นระยะเวลาเป็นเป็นเฟสเป็นเฟสไปแต่ว่าอย่างที่บอกว่าณวันนี้เนี่ยถ้าใครทราบข่าวหรือเห็นข่าวประชาสัมพันธ์นี้เนี่ยอยากให้รีบลงทะเบียนครับแล้วก็เข้าไปจับจองนะครับ สิทธิ์ตรงนี้กันได้เลยก็ง่ายมากครับเงื่อนไขไม่มีเลยขอแค่เป็นคนไทยมีบัตรประชาชนมีชื่อมีแซ่ <laughs> แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นเอง
อย่างนี้คือใครก็สามารถลงทะเบียนได้เราไม่มีจำกัดสิทธิ์เลยเหรอคะว่าต้องเท่าไหร่
ครับ ไม่จำกัดครับ
อืม
เจ็ดสิบล้านคนถ้ามีเลขบัตรประชาชนใครก็ได้ครับมาลงทะเบียนได้เลยแต่ว่าหนึ่งคนก็คือหนึ่งสิทธิ์ ครับตัวผมเองผมก็ได้หนึ่งสิทธิ์
อ๋อโครงการแรกของเราเป็นโครงการอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆเอ่อ ประชารัฐแลนด์เนี่ยเราต้องบอกว่าเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยจริงๆเรามองเห็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมค่อนข้างเยอะ โครงการแรกที่เราจะทำก็คือโครงการขายฝากข้าว ตันละ สองหมื่น บาทแต่ก็จะมีเงื่อนไขครับว่าข้าวจำเป็นต้องเป็นข้าวในระบบอินทรีย์แล้วก็ตัวระบบข้าวเองเนี่ยก็จะต้องมีมาตรฐานในในในส่วนของเรา นะครับแล้วก็เราจะมี partner กับทางโรงสีเพื่อสอนระบบ technical แล้วก็สอนระบบ ไอ ที แล้วก็จะต้องมีการลงทุนในเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่เข้าไปอยู่ในโรงสีซึ่งจริงๆระบบตรงนี้เรา เราก็น่าจะเริ่ม test กันช่วงช่วงนี้ครับช่วง คิว สี่ ก็เราจะมี โรงสีต้นแบบหนึ่งที่ในการทำระบบพวกนี้ให้เกิดขึ้นจริงเพราะเรามองเห็นว่า ชาวนาไทยน่าสงสาร ครับ
ตรงจุดนี้เราจะมีกลยุทธ์ในอย่างไรอะคะในการที่เราจะเข้าไปถึงชาวนาอาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าก็เข้าถึงให้ได้มากที่สุดเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวของข่าวสารเนี้ยค่ะ
จริงๆเราผ่านสมาคมชาวนาครับเรามีกลไกที่มีสมาคมชาวนาที่เรา เราทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางท่านหัวหน้าพรรคนะครับที่ ผมนับถือเนี่ยท่านก็ประสานกับกลุ่มชาวนาอยู่แล้วเรามีชาวนาอยู่ปริมาณหนึ่งอยู่แล้วในส่วนของภาคกลาง เราก็อาจจะเริ่มทำที่ที่ในส่วนของตรงนี้ก่อนในส่วนของภาคกลางเพื่อเทสระบบว่าระบบเนี่ย มีความมั่นคงจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆขยายไปแต่ละโรงสีเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการหรือกลไกเนี่ยผ่านสมาคมชาวนาก็ก็เข้าถึงครับเพราะเอ่อเราอาจจะคาดหวังให้เข้ามาผ่านโซเชียลมีเดียไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องมีทีมที่เข้าไปเนี่ยให้กับ คนกลุ่มต่างๆเนี่ยได้เข้าไปลงทะเบียนตรงนี้มากขึ้นครับ
จริงๆแล้วหลายๆคนฟังชื่อประชารัฐแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนอาจจะคิดว่าเกี่ยวอะไรกับพรรคพลังประชารัฐหรือเกี่ยวกับรัฐบาลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้คือเราเกี่ยวข้องกันไหมอะคะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเลย
อันนี้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวผมแต่ว่าถามว่าในแง่มุมอื่นก็คือตัวผมเองผมมีตำแหน่งทางการเมืองก็คือเป็นโฆษกพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับแล้วก็ยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะครับ
อืม
ไม่ <laughs> ก็ยัง ก็เราอยู่คนละพรรคกันนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการตีความของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบังเอิญนะอาจจะชื่อคล้ายๆชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการตีความในแต่ละส่วนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างของเราก็คืออย่างที่บอกว่าประชาก็คือประชาชนรัฐก็คือรัฐะนะครับเราอยากให้ คือคือโครงการนี้จะไม่สำเร็จครับถ้าถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากภาครัฐ อันนี้ผมบอกตามตรงเนื่องจากว่า ถ้ากลไกของรัฐไม่สนับสนุน Metaverse ตัวนี้ ประชาชนก็ก็ไม่ได้ประโยชน์จริงๆ ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากเลยค่ะถึงโครงการดีๆแบบนี้นะคะหลายๆคนที่อยากเข้าถึงแล้วก็อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
นะครับก็จริงๆอยากฝากนะครับโครงการประชารัฐแลนด์ที่เป็น Metaverse นะครับของคนไทยเพื่อคนไทยแล้วก็อยากให้ประชาชนเนี่ย ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็เข้าถึงที่ดินอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นที่ดินบน Metaverse ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการได้เข้าถึงแล้วก็ครอบครอง อย่างน้อยก็โฉนดที่ดินบนดิจิตอลคนละห้าสิบตารางวาครับสามารถลงทะเบียนฟรีเพื่อรับโฉนดที่ดินดิจิตอลห้าสิบตารางวาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ประชารัฐแลนด์ ดอท คอม ครับ